กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ เพราะทุกชีวิตคิดไม่เหมือนกัน คุณสุดทะจึงยึดมั่นในความเห็นที่แตกต่าง ถึงแม้จะเป็นเพียงเสียงน้อยนิดจาก downline มือใหม่ค่ะ ท่านก็ยังใส่ใจ ส่วนเรื่องราวชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นครับวันต่อมาเราก็ไปตะลุยหิมะ นะครับ บ้านเรามีตะลุยอะไรครับ ลุยฝนนะครับ นะครับบ้านเราลุยแต่ตะลุยฝนนะครับอ่าอยู่ที่นั่นเราไปตะลุยหิมะบนยอดเขาทิลิสสูงที่สุดเลย อากาศหนาวเย็นนะครับนะฮะ สนุกสนานมากดูสิครับว่าจากพื้นดินขี่กระเช้าขึ้นไปนะครับ สูงมากนี่คือ นะครับไปตะลุยหิมะบนยอดเขานะครับ สนุกสนานมากนะครับ มีโอกาสไปเที่ยวสวิตถ้าไม่ทำ Giffarine ผมคงไม่มีโอกาสวันนี้นะครับ ที่ไปเที่ยวยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไปที่กับทีมงานเยอะแยะมากมายนะครับ ทีมงานก็ติดไปด้วยเยอะนะครับ นี่อยู่กลางเมืองลูเซิร์นนะครับ เป็นทะเลสาบนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ นี่คือบรรยากาศท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ภาพบรรยากาศท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะมากนะครับนะฮะทริปหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนครับ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปอังกฤษต่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับการท่องเที่ยวนะครับมันเป็นอะไรที่เรานะครับนะครับ สุดยอดมากเที่ยวกับ Giffarine นะครับ ผมอยากให้ผู้นำนะครับที่เข้ามาใหม่ หรือผู้นำที่กำลังวางแผนอยู่นะครับ ให้วางแผนติดท่องเที่ยวให้ได้ นี่คือกำไรชีวิต นะครับ เพราะท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะไปเที่ยวเองอยากไปไหมครับ ถ้าไปเที่ยวเองจ่ายเงินไปไปเองไหมครับ ไม่อยากไปเลยใช่ไหมครับ แต่ไปเที่ยวกับ Giffarine นะครับ สนุกสนานมากนะครับ โดยเฉพาะคุณหมอและทีมงานนะครับ ทีม staff เรานะครับ ดูแลเป็นอย่างดีเลย นี่คือทีมท่องเที่ยวนะครับนะฮะ และนะครับนี่คือผลงานต่างๆนะครับ ที่ทำธุรกิจมานอกจากท่องเที่ยว สิบ กว่าประเทศแล้วนะครับ ก็เป็นนักธุรกิจนะครับ ในฐานะเราเป็นผู้บริหารนักธุรกิจยอดเยี่ยมติดต่อกัน หก ปีซ้อนครับ ดังๆด้วยครับผมนะฮะ นะฮะ การทำธุรกิจครับ เรา บอกตัวเองเสมอว่า เราต้องเป็นต้นแบบของทีมงานนะ เราต้องเป็นต้นแบบของ downline นะนะครับ ในตรงนี้นะครับ เราต้องทำงานเป็นต้นแบบทีมงานตลอดนะครับ ติดท่องเที่ยวตลอดทุกรายการ นะครับ แล้วก็ผลงานต่างๆ เยอะแยะมากมาย นี่คือผลงานที่เราต้องทำให้ทีมงานได้เห็นได้รับรู้ใช่ไหมครับ เราอยากมีทีมงานโตไหมครับ เราอยากมีทีมงานโต อยากมีทีมงานติดท่องเที่ยว เราต้องติดก่อนครับ เราต้องติดทุกรายการก่อนนะฮะ ติดนะครับทุกรายการก่อน เป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยมติดต่อกันนะครับ แล้วก็มีทีมงานติดตามมาเยอะแยะมากมายนะครับ ในเขตภาคอีสานนะครับ ติดรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ถ่ายรูปนะครับ เลิศหรูอลังการนะครับ ทานอาหารอร่อยอร่อยที่โรงแรมเลิศหรูในกรุงเทพนะครับนะครับ โดยเฉพาะพวกเราเป็นคนแถวต่างจังหวัดมากรุงเทพแต่ละทีไม่ค่อยรู้จักนะครับ มาวันนี้ก็หลงทางนะครับนะฮะมีปัญหาเยอะแยะมากมายในการเดินทางมานะฮะ สุดยอดมากนี่คือรางวัลชีวิต ซึ่งคนธรรมดาบ้านอยู่บ้านผมนะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมากนะ นี่คือบ้านหลังแรกในชีวิตในตระกูลของผมครับปรบมือดังๆด้วยครับผมนะครับ เราอยู่บ้านเช่ามานะครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีความรสชาติว่าได้อยู่บ้านของตัวเองเลยนี่ครับพอเรามาซื้อบ้านนะครับอยู่ในใจกลางเมืองขอนแก่นด้วยนะครับ ถ้าจะซื้อทั้งทีต้องซื้อนะครับอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับนี่คือบ้านที่เรานะครับหลังจากนั้นก็มาซื้อรถวินะครับมาซื้อรถ ฟอร์ดนะครับนะฮะรถฟอร์ดนะครับ คันหนึ่งนะครับเพื่อให้แฟนนะครับได้ได้ขี่ไปคุยงานบ้างตามภาษาวัยรุ่นนะครับนะฮะตามภาษาวัยรุ่นนะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับโต๊ะ นั่งคุยงานอยู่หน้าบ้านนะครับนะครับตอนนั้นยังใช้รถวีโก้อยู่นะครับ ระยะการซื้อบ้านและซื้อรถทุกอย่างมีการจัดตารางวางแผนอย่างดีนะครับไม่ได้ว่าคิดอยากจะซื้อซื้อเลยไม่ใช่นะครับแล้วพอซื้อซื้อบ้านแล้วครับ นะฮะเพื่อให้คุณแม่ได้อยู่ นะครับคุณแม่นะครับมีความสุขภาคภูมิใจมากที่นะครับผมได้สร้างฝันให้ครอบครัวได้นะครับคุณแม่ได้อยู่นะครับผมอยากจะเล่าให้ฟังนี้รถสองคันณปัจจุบันใช้รถสองคันนี้ครับแฟนขี่คันนี้ผมขี่คันนี้ครับที่สำคัญอยากจะบอกครับว่ารถสองคันนี้ไม่ได้บังเอิญไปขอขนส่งเขาครับเลขทะเบียนเหมือนกันไหมครับ บอกผมเสมอว่าต้องเป็น diamond ต้องเป็น diamond แล้วจะไปไหนรอดใช่ไหมครับ diamond ครับผมนะครับผมมือดังด้วยครับผมนะครับจะไปไหนรอดครับไม่นะฮะนะครับเลขทะเบียนรถสิบเอ็ดลงท้ายเหมือนกันอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นนะครับนี่ครับคือให้แม่ได้ภาคภูมิใจนะครับบ้านนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างและต้นแบบของทีมงานด้วยนะครับ นะฮะ ที่สำคัญครับ เมื่อ เดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ แม่ผมป่วยหนักป่วยมาตลอดครับที่อยู่กับผมนะครับ ผมภาคภูมิใจมากครับที่มีโอกาสสร้างความสำเร็จให้แม่ได้ชื่นชมได้เห็นและท่านมีคุณแม่อยู่ใช่ไหมครับ มีคุณพ่อมีคุณแม่อยู่วันนี้ท่านต้องสร้างความสำเร็จให้ครอบครัวเราได้เห็นครับ นะครับท่านมีชีวิตอยู่ทำความสุขให้ท่านเห็นเต็มที่เลยครับนะฮะ ผมมีโอกาสทำตรงนี้ให้แม่เห็นทุกอย่างเลยผมไม่รู้หรอกครับว่าวันพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมครับไม่ว่าเราจะเสียชีวิตไปหรือเปล่าหรือแม่เราจะเสียก่อนหรือเปล่านะครับแม่ผมป่วยเดือนมกราคมช่วง ช่วงงานวันเกิดคุณหมอพอดีนะครับแต่แม่ก็บอกว่าสุดท้ายพอถึงวันยี่สิบหกครับงานวันเกิดคุณหมอเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยสุดท้ายไปงานวันเกิดคุณหมอเถอะปกติผมจะนอนเฝ้าแม่อยู่ข้างล่างนี้ตลอดนะครับ นอนเฝ้าแม่อยู่ข้างล่างตลอด แม่ก็ให้ผมมีโอกาสได้มางานคุณหมอพอกลับไปวันที่สามสิบครับแม่ผมเสีย นะครับแม่ผมเสีย นี่คือสิ่งที่ผมได้ภาคภูมิใจและครอบครัวผมได้ภาคภูมิใจนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณแม่และคุณพ่อนะครับที่เป็นนะครับที่ให้ผมได้โอกาสมาดูโลกนี้แล้วก็ให้ผมมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยครับปรบมือดังให้กับนะครับตรงนี้ด้วยครับผมนะครับ นี่คือแรงบันดาลใจผมสัญญากับผมตลอดว่าผมจะช่วยเหลือทุกคนที่ผมมีโอกาสได้ช่วยผมจะขอเป็นส่วนหนึ่งกับบริษัท Giffarine ที่จะเดินทางเคียงข้างกันไปตลอดกับบริษัท Giffarine นะครับตรงนี้นะฮะผมนะครับเข้ามาด้วยพันธสัญญาจริงๆนะครับแล้วก็สร้างทีมงานเติบโตตามมาอย่างมากมายนะครับ นี่คือเป้าหมายและฝันต่อไปนะครับตอนนี้เราไปซื้อที่ไปแล้วนะครับแล้วก็ นะครับเราจะสร้างบ้านหลังประมาณนี้ครับ เพื่อให้เป็นแบบอย่างกับทีมงานนะครับแล้วก็ แน่นอนครับเมื่อขึ้น diamond ไม่ไปไหนแน่นอนรถเบนซ์คันนี้ใช่ไหมครับและเงินเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าท่านนะครับก็มีเป้าหมายมีความฝันนะครับนะฮะตรงนี้นะครับนี่คือฝันครั้งต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมเข้ามาทำธุรกิจนะครับผมเปิดร้านตัดผมอยู่ประมาณเกือบสิบปีนะครับ ผลลัพธ์ของอาชีพตรงนั้นก็คือเหนื่อย แล้วก็แก่ไปใช่ไหมครับมาดูครับว่าก่อนเราจะทำอะไรเรารู้เป้าหมายและผลลัพธ์ของเราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นผมรู้ผลลัพธ์ว่าทำ Giffarine เป็น diamond แล้วจะมีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงใช่ไหมครับ หลายๆท่านเป็นคนใหม่และเป็นผู้นำครับต้องรู้ผลลัพธ์ของเป้าหมายของเรานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ลงมือทำทันทีฝันต้องชัดเจนทำให้มากที่สุดครับ การทำงานงานจะสอนเราเองใช่ไหมครับ งานจะสอนเราเองนะครับแล้วก็ปรึกษา upline เราเรียนรู้บ่อยๆครับงานจะสอนเราเองผมทำให้มากที่สุดนะครับพัฒนาตัวเองแล้วก็หาต้นแบบของความสำเร็จครับวันนี้ท่านมีต้นแบบของความสำเร็จคือใครบ้างต้นแบบของคนที่สำเร็จนะครับในธุรกิจของเรามีเยอะแยะมากมายไม่ว่าท่าน ผู้นำ diamond นั่งอยู่ด้านข้างด้วยครับนะครับปรบมือให้กับผู้นำเราด้วยนะครับต้นแบบของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราหาต้นแบบให้เจอแล้วก็ถอดแบบท่านมาว่าเราไปก๊อปปี้ท่านมาว่าท่านมีความคิดมีแนวทางยังไงในการทำงานนะครับพัฒนาทักษะตลอดเวลาแล้วที่สำคัญคือความเชื่อ ที่สำคัญท่านเชื่อบริษัท Giffarine แล้วใช่ไหมครับ เชื่อบริษัทเชื่อผู้ที่สำเร็จแล้วที่สำคัญท่านเชื่อมั่นตัวเองไหมครับ ท่านต้องเชื่อว่าท่านทำได้ นะครับท่านต้องเชื่อว่าท่านทำได้นะครับคนที่ยืนพูดอยู่มาอยู่ข้างบนเวทียังทำได้เลยเราต้องทำได้ใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกตัวเองเสมอว่านะครับ คนอื่นทำได้เราต้องทำได้นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณ upline นะครับนะครับ เป็นผู้นำระดับสูงที่อยู่จังหวัดภาคอีสานนะครับหลายๆท่านนะครับนี่นะครับคุณหน้าคุณตาดีนะครับ upline ที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลมานะครับและที่สำคัญประธานบริษัทครับคุณหมอต้อยนะครับปรบมือดังให้ท่านอีกครั้งนะครับคุณหมอต้อยครับผมนะครับถ้าไม่มีท่านจะไม่มีเราวันนี้นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับที่คนมาใหม่แล้วก็ผู้นำหลายท่านนะครับขอฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมนะครับ
คุณผู้ชมคะ เส้นทางสู่ชัยชนะของคุณสุดทะ สิงห์ทุยนั้นมีหลายรสชาติมากค่ะ ท่านบอกกับเราไว้ค่ะว่าทุกปัญหานั้นมีทางออก และในวันที่เราต้องตัดสินปัญหาสำคัญสำคัญ ขอให้คุณผู้ชมอย่าท้อแท้และอย่าอ่อนแอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero หมดเวลาลงแล้ว รับชมรายการเป็นประจำทุกวันได้ทาง Giffarine Channel สวัสดีค่ะ